สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Stop Loss นะคะ หยุดหลงทางในตลาดหุ้นเจาะตลาดหุ้นในช่วงภาคเช้ากับดิฉัน Thanawan Panthachot ค่ะ และนักวิเคราะห์รับเชิญของเราวันนี้ คุณเทิดศักดิ์ทวีธีระธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณเทิดศักดิ์มาพร้อมกับดัชนีตลาดหุ้นไทยที่จริง ๆ แล้วเนี่ยทะยานขึ้นมาอยู่ในระดับที่ถือว่าสูงนะคะ แต่ว่าดูเหมือนไม่ค่อยจะยอมลงสักทีนะคะไม่ค่อยพักสักทีพักก็พักนิดๆหน่อยๆแล้วก็ยังคงไปต่อได้
ครับใช่ครับ
แต่เช้านี้เปิดมาเริ่มจะมีสัญญาณของการย่อตัวบ้างเล็กน้อยนะคะ เปิดมาก็อยู่ในแดนลบเลยค่ะคุณเทิดศักดิ์นะคะ
ครับ
ตอนนี้ 1,530 จุด ลบเล็กน้อยไม่ถึง 1 จุดค่ะ ดูแนวโน้มแล้วน่าจะปรับฐานไหมคะ
คือเวลาดูตลาดเนี่ยนะครับต้องถือว่าตลาดโดยปกติเนี่ยก็ถือว่าเป็นของอะไรที่มันมีน้ำหนักเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับทีนี้เวลาเราถือของที่มีน้ำหนักเนี่ยขึ้นไปอยู่ที่สูงๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย PE 16 เท่าเนี่ย
ค่ะ
ผมมองว่ามันก็อยู่ในกรอบที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ
ค่อนข้างจะสูงนะคะ
ถ้ามันจะยืนอยู่ 16 เท่าได้นะครับเราก็ต้องตอบได้ว่ามันมีอะไรที่เข้าไปพยุงนะครับทีนี้ตัวที่เป็นพยุงเนี่ยมันมองได้2มิตินะครับมิติแรกคือตัว
ค่ะ
volume นะครับถามว่า
ค่ะ
volume เนี่ยที่หนักที่สุดแล้วมีทิศทางชัดเจนที่สุดเนี่ยที่พยุงอยู่คือใครก็คือตัวต่างชาติ
ค่ะ
นะครับส่วน prop trade เนี่ยคงเป็นอะไรที่สวิงอยู่แล้วนะครับนักทุนรายบุคคลทั่วไปเนี่ยก็ค่อนข้างจะสวิง
ค่ะ อืม
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มนักทุนสถาบันในประเทศนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยซื้อสุทธิไปเยอะมากนะครับซึ่งผมมองว่าโอกาสที่จะซื้อสุทธิต่อไปเนี่ยก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแรงพยุงในเชิง
อืมค่ะ ค่ะ
volume เนี่ยก็ต้องดูที่ fund flow เป็นหลัก
อื
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม fund flow มันย่อลงนะครับหรือว่าแรง
ม ค่ะ
support ด้านนี้มันน้อยลงเนี่ยโอกาสปรับฐานมีนะครับ
ค่ะ
ตัวที่ 2 ถ้าดูในมิติของตัว sector ที่จะพยุงได้เนี่ยนะครับ Market Cap บ้านเรานะครับใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่ Bank Finance ICT
เป็นยังไงคะตอนนี้
นะครับและ Energy นะครับทีนี้ถามว่าอะไรที่มันขึ้นไปแล้วนะครับก็คือ
ค่ะ
Bank
ขึ้นไปแล้ว
นะครับ Bank เนี่ยถูกขยับขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมิถุนายนแล้วนะครับไปเก็งกำไร
ค่ะ
Earning Quarter ที่2นะครับแล้วก็ค้างอยู่นะครับตัว Energy นะครับขยับไม่เยอะนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงวัน2วันที่ผ่านมาเราเห็นปิโตรเคมี
ค่ะ ขยับบางตัวค่ะ
ขยับขึ้นมาบ้างเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแต่ว่าถ้าจะ move energy มันก็ต้องใช้ volume ที่มันหนักพอสมควรเพราะ market cap มันใหญ่นะครับ
ค่ะ
ICT นะครับก็ถูกทิ้งร้างมานานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะเกิดการหมุนต่อนะครับผมมองว่ากระแสเนี่ยมันอาจจะไปที่
ค่ะ อืม
ICT
ค่ะ
ก็มีความเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นแต่ถ้าไปที่ ICT เนี่ยถามว่าน้ำหนักมันเท่าแบงก์กับตัว Energy ไหมก็ต้องไม่เท่านะครับเพราะ ICT เนี่ย
ค่ะ
cap ไม่ถึง 10% นะฮะ
อืม
ของตลาดนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วเนี่ยแรงพยุงนะครับดูเหมือนว่ายังมีแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นการที่อยู่ที่สูงนะครับและแรงพยุงมีอยู่แต่ไม่มากเนี่ยนะครับก็แปลว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะครับไปคลิกมันนิดนึงเนี่ยมันก็พร้อมที่จะปรับตัวปรับฐานได้เหมือนกันนะครับซึ่งผมถือว่าเป็นการปรับฐานโดยธรรมชาติของมันที่ควรจะเป็น
ค่ะ เป็นธรรมชาตินะคะก็ต้องรอดูจริงๆเพราะว่าก็ขึ้นมาค่อนข้างจะแข็งแกร่ง
ครับ
พอสมควรนะคะตอนนี้ดูดัชนีค่ะไปดูกันสักนิดนึงค่ะคุณผู้ชมติดลบลงไปแล้วนะคะ 1.22 จุดตอนนี้ก็เลยทรงตัวที่ระดับ 1,528.75 จุดนะคะส่วน5อันดับหลักทรัพย์ TMB ผลประกอบการออกมาดีนะคะก็เลยราคาฟื้นต่อเนื่องค่ะ SCC โดนขายทำกำไรนะคะราคาย่อไปที่454 บาท BCP ค่ะก็บวกขึ้นมาในช่วงเช้านี้ 2% กว่าๆนะคะ ทีคอนแล้วก็ตัวของ KBank ด้วยนะคะ ส่วนภาพของตลาดหุ้นต่างประเทศไปดูกันสักหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปิดในแดนสีเขียวบวก 77 จุดนะคะ NASDAQ บวก 9 S&P บวก 8 ค่ะฝากฝั่งของยุโรปเองก็เขียวกันทั่วหน้าค่ะฟุตซี่ลอนดอนบวก 74 จุด JC40 บวก 63 DAX เยอรมนีบวก 139 จุดตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียนะคะคละเคล้ากันไปค่ะฮ่องกงห่างเส็งนะคะบวกขึ้นมาได้ 28 จุดตลาดหุ้นของโซลบวก 9 จุดนะคะโตเกียวบวกขึ้นมา 37 จุดในช่วงภาคเช้าบางตลาดก็ยังคงอยู่ในแดนลบนะคะส่วนบ้านเราตอนนี้ลบไปแล้ว 2 จุดค่ะ 1,528.20 จุดแนวรับแนวต้านวันนี้อยู่ในระดับกรอบไหนคะคุณเทิดศักดิ์คะ
ครับถ้าดูแนวรับเนี่ยคงต้องดูประมาณสัก 1,520 จุด
1,520จุดแนวรับนะคะ
นะครับส่วนแนวต้านก็ประมาณสัก 1,550 นะครับแต่ว่าแนวต้านเนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่ลอยค่อนข้างจะน้ำหนักน้อย
ค่ะ 1,550
นะครับโอกาสที่จะปรับฐานผมยังเชื่อว่าที่พีขนาดนี้เนี่ยมันมีมากกว่า
ค่ะ ค่ะมีมากกว่านะคะแต่ก็ยังให้แนวรับไว้ไม่ค่อยลึกนะคะ
ครับ
1,520
ครับใช่ครับ
ค่ะมีโอกาสลงไปลึกกว่านั้นไหมคะ
ถ้าจะลึกกว่านั้นนะครับก็ต้องดูว่าเหตุปัจจัยที่เข้ามากระทบเนี่ยมันคืออะไรนะครับต้องติดตามอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ต้องติดตามอีกครั้งหนึ่งว่ากองทุนเขาจะขายหรือเปล่า
นะครับ ครับ
นะคะและต่างชาติยังคงซื้อหนักๆไหมนะคะอย่างที่คุณเทิดศักดิ์วิเคราะห์เมื่อสักครู่นะคะเพราะฉะนั้นการกำหนดกลยุทธ์ช่วงนี้เซ็ตขึ้นมาสูงแบบนี้แล้วนะคะนักลงทุนจะต้องมีการปรับพอร์ตยังไงดีนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะคุณเทิดศักดิ์
ใช่ครับ
ทวีธีระธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจะมากำหนดกลยุทธ์การลงทุนให้คุณผู้ชมนะคะแล้วก็พิเศษกว่า อย่างเคยนะที่เราจะมีการเปิดสายปรึกษาหุ้นด้วยทาง Nation TV นะคะช่วงนี้เราจะพักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะในช่วงที่2นะคะช่วงนี้เรายังคงนั่งอยู่กับทางผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยของบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมค่ะที่เมื่อสักครู่ให้แนวรับของเซ็ตไว้ที่ระดับ 1,520 จุดนะคะส่วนแนวต้านด้านบนยังคงให้ไว้ที่ระดับ 1,550 จุดนะคะก็ต้องจับตาดูค่ะว่าจะมีปัจจัยอะไรกดดันให้เซ็ตนั้นมีสัญญาณของการพักฐานแรงกว่าที่คาดการในแนวรับเบื้องต้นหรือไม่แต่ที่แน่ๆตอนนี้นะคะดัชนีนั้นย่อตัวลงมาติดลบประมาณ 2-3 จุดนะคะส่งตัวที่ระดับ 1,528 จุดนะคะในเบื้องต้นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนสำหรับกลุ่มนักลงทุนของเทิดศักดิ์คะจะต้องมีการบริหารพอร์ตยังไง ถึงตอนนี้ใครที่ยังมีหุ้นอยู่ในพอร์ตจะต้องทยอยลดไหมคะ
ครับก็ส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอตอนนี้นะครับก็คือขายแล้วไม่ยอมลงนะครับจนกระทั่งบอกว่าเราจะทำธุรกิจขายหมูกันหมดแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าจะใช้กลยุทธ์ในช่วงนี้นะครับผมแนะนำให้ใช้ลักษณะของการที่ทำเรื่องการ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
กำหนดจุดที่เป็น stop profit ไปเรื่อยๆนะครับสมมุตินะฮะเราเข้าไปซื้อหุ้นที่
ค่ะ
index ประมาณสัก 1,500 จุดนะครับแล้วตอนนี้เนี่ยขึ้นมาถึงประมาณสัก
ค่ะ
1,530 จุดนะครับเราอาจจะบอกว่าถ้า
ค่ะ
index ไม่ย้อนกลับลงมานะครับถึงระดับประมาณสัก 1,520 เนี่ยผมอาจจะไม่ขายทิ้งก็ได้ผมจะถือหุ้นมันต่อนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลงมาแตะ
ค่ะ
1,520 เราจะขายมันทิ้งนะครับซึ่งก็แปลว่าเราทำการล็อกกำไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยประมาณ
ค่ะ
20 จุดนะครับแต่ถ้าหากว่า index ขยับขึ้นไปนะครับสมมุติว่าไปได้ 1,550 จุดเนี่ยเราก็อาจจะกำหนดไอ้ตัวจุด stop profit เลื่อนขึ้นไปตามนะครับจากที่บอกว่าของเดิมเนี่ย
ค่ะ
1,520 อาจจะกำหนดขึ้นไปที่ 1,540 ก็ได้
อืม
นะครับก็เป็นการล็อกกำไรไว้ 40 แล้วก็ปล่อยให้มันไปนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันวกกลับมาถึงจุดที่เราตั้งเป็น
ค่ะ
stop profit เนี่ยเราค่อยลดพอร์ตเราค่อยขายของทิ้งออกไปนะครับอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะครับที่ต้องทำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าตลาดเราตอนนี้ผมต้องถือว่าอยู่ในภาวะที่แพงในเชิงพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นแรงขับเคลื่อนที่เป็นอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของตัว
ค่ะ ค่ะ
fund flow นะครับที่ไหลเข้ามาแล้วก็ดันทำให้ราคาหุ้นละขึ้นไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ก็ต้องปรับตัวให้ทันนะครับ
ค่ะ พื้นฐานมีโอกาสจะขยับขึ้นไปตามไหมคะถ้าดูจากหลายๆมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจช่วงนี้
เท่าที่เห็นภาพตอนนี้เนี่ยยัง
ยังนะคะ
นะครับเพราะว่าจริงๆถ้าดูโครงสร้างกำไรที่เราทำไว้ก่อนเนี่ยเราบอกว่า downside ก็ไม่เยอะนะครับ upside ก็ไม่เยอะเหมือนกันนะครับตัวที่เป็น
ค่ะ
key หลักของกำไรตลาดเนี่ยคือตัวแบงค์นะครับแล้วก็ตัว Energy นะครับทีนี้แบงค์เนี่ยถามว่าจะมีการขยับขึ้นไหมเท่าที่เห็นภาพตอนนี้ทุกอย่างยัง in line นะครับอย่าง
ค่ะ
quarter 2ประกาศมา 50,000 ล้านเนี่ยถือว่าค่อนข้าง in line นะครับแล้วก็ถ้ามองเทรนด์ครึ่งหลังบอกว่าฟื้นเราก็คาดการณ์กำไรที่ฟื้นครึ่งปีหลังอยู่แล้ว Energy นะครับราคาน้ำมันตอนนี้เนี่ยจากเดิมที่ขึ้นไปตอนนี้ก็เริ่มกลับมาใกล้ๆสมมุติฐานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
upside ผมคิดว่าในเชิงของตัวการปรับประมาณการขึ้นเนี่ยยังไม่น่าจะเห็นอะไรนับช่วงนี้
อืมเพราะฉะนั้นเองก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างจะแพงพอสมควรนะคะแต่ว่าทำไมดูเซ็ตยังแข็งแกร่งเหลือเกินคะคุณเทิดศักดิ์คะ
ครับ ใช่ครับ ครับเซตที่แข็งก็อย่างที่บอกไปนะครับว่ามันมีเรื่องของแรง support นะครับในเรื่องของตัวกระแสต่างๆเนี่ยเข้ามา
อืม ค่ะ
support ต่อแล้วก็มี fund flow เนี่ยที่ไหลเข้ามานะครับทีนี้เวลาเกิดเก็งกำไรขึ้นไปตามกระแสเนี่ยยกตัวอย่างเห็นได้ชัดนะครับอย่างเช่นกลุ่มรับเหมาเนี่ยพอเราบอกว่าเราจะประมูลงานนะครับบอกว่าแค่จะทำตรงนี้นะครับราคาวิ่งขึ้นไปแล้ว
ค่ะ อืม ทั้งที่เรายังไม่ประมูลเลยนะคะ
ใช่ครับถามว่า earning มีขึ้นตามไหม
ค่ะ
ไม่มีนะครับก็แปลว่าการเก็งกำไรตามกระแสตรงนี้เนี่ยมันดันขึ้นไปเฉพาะตัว P
ค่ะ
แต่ตัว E ที่เป็น earning เนี่ยมันไม่ได้วิ่งตามขึ้นมาหรือมันมาไม่ทันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ขึ้นไปแขวนอยู่ที่
ค่ะ
P สูงพอแขวนที่ P สูงเนี่ยแปลว่าเราฝากอนาคตไว้กับ อะไรที่มันเกิดขึ้นในอนาคตยาวๆเนี่ยมากเกินไปยิ่งฝากไว้ยาวเท่าไหร่นะครับมันก็คือความเสี่ยงที่มากขึ้นเท่านั้น
ค่ะ อืมแล้วฟันโฟต่างชาติตอนนี้เป็นยังไงคะทำไมต่างชาติเขายังคงซื้อสุทธิบ้านเราคะ
ครับ เท่าที่เห็นภาพนะครับผมคิดว่าลักษณะการซื้อเนี่ยยังไม่อยากจะบอกว่าเป็นการซื้อแบบรอบใหญ่ๆนะครับที่เกิดขึ้นเหมือนในอดีตเพราะว่ารอบในอดีตเนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงปี
ค่ะ
2009 นะครับ
ค่ะ
ซื้อจนทั้งถึงปี 2013 ช่วงกลางปี ตอนนั้นเนี่ยเงินลงทุนที่ใส่เข้ามาประมาณ 200,000 แต่ถ้าบวก Market Price เข้าไปด้วย มันกลายเป็น 320,000 นะครับแต่พอผ่านเดือนพฤษภาเนี่ยขายลงมาแบบแรงมากนะครับจนกระทั่งเหลือมูลค่าที่บอกว่า
ค่ะ ค่ะ
320,000 เนี่ยเหลือประมาณสัก 40,000 ต้นๆนะครับพอเหลือ 40,000 ต้นๆ ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดลักษณะของการ balance นะครับแล้วก็ซื้อสลับขายก่อนที่จะเกิดการทำรัฐประหารเนี่ยมีแรงซื้อเข้ามานะครับ
ค่ะ
net buy ขึ้นมา 30,000 กว่าล้าน แต่พอเกิดข่าวรัฐประหารปุ๊บเนี่ยถูกขายลงมาจนเกลี้ยงเลยนะฮะแล้วตอนนี้เนี่ยก็เริ่มขยับเข้ามาซื้อใหม่ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับสร้างภูเขาขึ้นไปลงมาตอนนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการยึกยักเป็นการซื้อสลับขายอยู่ข้างล่างนะครับซึ่งก็บอกว่ามันยังไม่ใช่รอบใหญ่ที่จะไหลเข้ามาแบบเต็มๆนะครับผมยังเชื่อว่าเป็นรอบซื้อสลับขายอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะยังคงเป็นรอบซื้อสลับขายอยู่เพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็อาจจะเกิดขึ้นนะคะอย่างที่บอกว่าถ้าหากว่าไม่มีแรงผลักดันหรือแรงรับจากบรรดากลุ่มอื่นๆอยู่ในช่วงนี้ถ้าหากต่างชาติขายมาก็อาจจะมีความเสี่ยงที่จะมีการพักฐาน
นะครับ ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าในการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้ถ้าเรายังจะพอไปเฟ้นหาหุ้นเด่นที่คาดหวังผลประกอบการที่จะดีในอนาคตนะคะยังพอจะมีโอกาสไหมคะ
ครับ มีครับก็คือจริงๆถ้าจะเข้าไป
ค่ะ
trading ตัวนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าเพื่อเป็นการสร้างความปลอดภัยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ควรจะเข้าไป trading ในหุ้นส่วนที่มีปัจจัยพื้นฐานที่ดีรองรับไว้ด้วยนะครับแล้วจะดีมากกว่านั้นถ้าหากว่าเข้าไป
ค่ะ
trading หุ้นที่มี dividend yield สัก 5% 6% นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยที่มาคุยให้ฟังคงเป็นเรื่องของตัวประปาไทยนะครับหรือว่า Thai Tap Water ตัวย่อคือ
ประปาไทย
TTW นะครับ
TTW นะคะเอ๊ะดูราคาค่ะดูราคาหน้ากระดานก็ประมาณ
บริษัทนี้ครับ
11.40 บาทตัวนี้นะคะ
ครับผมใช่ครับเพราะว่าถ้าดู
ค่ะ
record ย้อนหลังเรื่องการจ่ายเงินปันผลนะครับจ่ายเงินปันผลเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับอย่างปีนี้เนี่ยเราคาดการณ์ว่าจะจ่ายประมาณสัก61 ตังค์นะครับปีที่แล้วก็ฐานต่ำกว่านี้นิดหน่อยนะครับก็คือเทรนด์เนี่ยถ้าเป็นบาทต่อหุ้นนะครับ
ค่ะ
ปันผลเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วที่ราคาตรงนี้เนี่ยถ้าคำนวณกลับไปเป็น dividend yield นะครับมันได้ประมาณสัก 5.5 ถึง 5.6% นะครับผมถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับทีนี้ถ้ามองในแง่
ค่ะ
growth บริษัทนี้มีอะไรดีนะครับในแง่การ growth เนี่ยมันมีอยู่ 2-3 เรื่องที่เป็นแรงขับเคลื่อนนะครับอันแรกก็คือว่า ปริมาณการขายน้ำนะครับตรงนี้เนี่ยโตแบบค่อยเป็นค่อยไปไม่เยอะเท่าไหร่นะครับแต่ว่าข้อสำคัญคือว่าตัวไทยแท็บเนี่ยสามารถที่จะปรับราคาขายน้ำเนี่ยขึ้นได้ทุกปีนะครับคือปรับขึ้นตามอัตราเงินเฟ้อนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับมันเป็นเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
investment ของตัว Thai Tap Water ที่มีอยู่ในบริษัทย่อยต่างๆนะครับอย่างเช่นตัว
ค่ะ
CK Power นะครับ CK Power เนี่ยมันพลิกจากขาดทุนเป็นกำไรนะครับเพราะฉะนั้นจะเคยรับภาระขาดทุนเนี่ยกลายเป็น
อืม ค่ะ
book กำไรเพิ่มเติมเข้ามามันก็เลยทำให้ฐานเนี่ยใหญ่นะครับแล้วก็เรื่องพิเศษอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของสิทธิพิเศษทางภาษี
ค่ะ
นะครับคือตอนที่เกิดเหตุน้ำท่วมเมื่อปี 54 เนี่ยเขาก็ได้รับความเสียหายนะครับแล้วก็ต้องลงทุนใหม่ ปรับปรุงนะครับในส่วนของงานพวกท่อต่างๆนะครับซึ่งเงินลงทุนตัวนี้เนี่ยมันสามารถเอามาลดหย่อนภาษีได้นะครับเม็ดเงินที่ใส่เข้าไปเนี่ยประมาณ
ค่ะ
1,200 ถึง 1,300 ล้านนะครับก็เป็นว่า
ค่ะ
เมื่อมีกำไรนะครับก็สามารถลดทอนภาษีได้จากเงินส่วนนี้ครับ
ค่ะ ถ้างั้นขออนุญาตมาดูกราฟประกอบสักนิดนึงนะคะสำหรับภาพของ
ครับ
ตัวของ TTW ตอนนี้ 11 บาท 40 สตางค์นะคะ ในเชิงการกำหนดกลยุทธ์เข้าซื้อนะคะ กับราคาที่เหมาะสมที่มีการคาดการณ์กำไรในปีนี้น่าจะโตยังไงบ้างคะ
ครับก็จริงๆ ถ้ามองตัวเลขกำไรปีนี้นะครับเราคาดการกำไรนะครับถ้าเป็น
ค่ะ
EPS นะครับอยู่ที่ 71 สตางค์นะครับปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
EPS อยู่ที่ 65 สตางค์นะครับขณะที่ตัวราคาหุ้นเองเนี่ยนะครับ Fair Value นะครับเรากำหนดไว้ที่ 13.3 นะครับก็ถือว่าราคานี้เนี่ย
ค่ะ
Upside ยังเปิดอยู่นะครับค่อนข้างครบเครื่องนะครับ yield 5-6% นะครับ
ค่ะ
Upside มีนะครับเพราะ Fair อยู่ที่
ค่ะ
13.3 นะครับ Earning ก็มีการเติบโตนะครับแล้วผมถือว่าตัวนี้ถ้ามองในเชิงของ
ค่ะ
Dividend เนี่ยเป็น Inflation Hedge ด้วยเพราะว่าราคาขายน้ำประปาสามารถปรับสูตรขึ้นได้ตามอัตราเงินเฟ้อนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะ
ค่ะ
trading ในช่วงนี้เนี่ยแล้วปลอดภัยด้วยนะครับผมว่าไปในหุ้นตัวลักษณะแบบนี้ครับอย่าง TTW นะครับก็น่าสนใจนะครับ
ค่ะ ดูแนวรับแนวต้านแล้วก็จุด stop loss เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการ trading ระยะเวลาในการเทรดนี่ควรจะต้องถือรอผลประกอบการไหมคะ
ครับ ครับถ้าดูแนวรับเนี่ยค่อนข้างชัดเจนนะครับแถวบริเวณสัก
ค่ะ
11 บาท 20เนี่ยตรงนี้ว่าต้องถือว่าเป็นแนวรับนะครับและอย่างหนึ่งเนี่ยราคาก็เพิ่งทะลุไฮเดิมคือที่
ค่ะ
11.2 เนี่ยนะเพิ่งทะลุมานะครับแล้วก็ถ้าวิ่งต่อไปเนี่ยนะครับผมคิดว่าก็คงต้องไปดูใกล้ๆ
ค่ะ
fair value ครับอาจจะเห็น step ที่ 12 บาทก่อนนะครับแต่ว่า fair เราที่
ค่ะ
13.3 นะครับ
ค่ะ แต่ถ้าหากว่าภาพของตลาดมีการปรับฐานลงไปสัก 10 จุดนี่ตัวนี้อาจ จะลงด้วยไหมคะ
ครับถ้าย่อลงมานะครับก็ผมคิดว่าแนวรับแถวๆ 11.2 เนี่ย
ค่ะ
สมควรที่จะรับนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่เพราะว่าอย่างไงๆเนี่ยถ้าเกิดพลาดพลั้งมานะครับเราก็มียิวได้ประมาณสักปีหนึ่ง
ค่ะ
5-6% ต่อปี ถ้าเทียบกับไป
ค่ะ
trading นะครับในหุ้นประเภทที่ไม่มี dividend yield support เนี่ยถ้าลงมานั่นคือหายไปเลย
ค่ะ
นะครับ
ต้องมีจุด stop loss ไหมคะ
ถ้าจะ stop loss นะครับจุดสำคัญเนี่ยผมคิดว่าต้องดูบริเวณนี้ครับแถวๆสัก 10.8 ฮะแถว 10.8 นะครับ
ค่ะ 10.8 เป็นจุด stop loss แนวรับ 11 บาท 20 สตางค์นะคะ แล้วก็ราคาที่เหมาะสมให้ไว้ถึง
ครับ
13 บาท
13.3 ครับ
13 บาท 30 สตางค์นะคะ ก็แนะนำเป็นตัวของ TTW ที่คาดการณ์ว่าน่าจะมีการจ่ายปันผล 61 สตางค์ ตีออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์สักประมาณ 5%
ครับ 5.5 ถึง 5.6% ครับ
5.5 ถึง 5.6% นะคะ ก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ทางบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสคัดสรรมาให้จากการคาดหวังเรื่องของผลประกอบการที่น่าจะมีทิศทางของการเติบโตด้วยนะคะ ดูพื้นฐานประกอบด้วยนะคะ ช่วงนี้เราเริ่มทยอยเปิดสายค่ะคุณผู้ชมคะ อยากจะปรึกษาหุ้นที่อยู่ในพอร์ตนะคะ โทรเข้ามากันได้เลยหมายเลขขึ้นอยู่หน้าจอค่ะ ตอนนี้มีสายของคุณอาภาชัยเข้ามารออยู่แล้วนะคะ สวัสดีค่ะ รบกวนปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ ขออนุญาตสลับสายไปทางสายอื่นก่อนนะคะ คุณผู้ชมทางบ้านคะ ถ้าหากว่าหมายถ้าโทรติดแล้วนะคะ เงื่อนไขในการโทรค่ะ ก็ปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ เพื่อที่จะฟังจากทางโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวไปที่สายของคุณแมวต่อเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
เชิญค่ะ ถามได้เลยค่ะ
ฮัลโหล อยากจะเข้าซื้อตัวเดมโก้นะคะ ราคาหน้ากระดานนี่เข้าซื้อได้ไหมคะ แนวรับแนวต้านก็ค่ะ
ค่ะ ตัวของเดมโก้ราคาหน้ากระดานเข้าซื้อได้ไหมนะคะ ตอนนี้ 10 บาท 40 สตางค์นะคะ สายถัดไปโทรเข้ามาถ้าติดแล้วนะคะมีเจ้าหน้าที่รับสายแล้วเนี่ยให้คุณปิดเสียงทีวีก่อนนะคะ
ครับ
เพราะว่าเสียงทีวีเนี่ยจะล่าช้ากว่าการดำเนินรายการจริงนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นอาจจะทำให้เราเปิดสายได้น้อยลงนะคะ
ครับ
สำหรับตัวของเดมโก้น่าซื้อไหมคะหรือว่า
ตัวเดมโก้ผมมองว่าถ้าจะซื้อเนี่ยพยายามรอซื้อตอนราคาอ่อนตัวดีกว่านะครับถ้ามองจุดที่เป็นแนวรับเนี่ยนะครับผมคิดว่าแถวๆประมาณนี้ฮะแถว
ค่ะ
10.3 โทษครับประมาณ 10.2 นี่นะฮะ
ค่ะ
น่าจะถือว่าเป็นแนวรับนะครับแล้วก็ถ้ามองในส่วนของตัว ข้อมูลในเชิงพื้นฐานนิดนึงนะครับให้ไว้ประกอบก็คือว่าตัวนี้เนี่ย book value นะครับอยู่ที่ประมาณ 4.63 นะครับแล้วถ้าดู earning ในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปีที่แล้วนะครับ EPS อยู่ที่ประมาณสัก 52 สตางค์ต่อหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามองในเชิง PE ก็ต้องถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สูงพอสมควรนะครับเกือบๆ 20 เท่านะครับแล้วก็
ค่ะ
ถ้ามองในเชิง book price to book value เนี่ยก็ประมาณ 2 เท่ากว่าๆนะครับทีนี้ถ้าเอามาประกอบกับภาพรวมตลาดในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าจะซื้อนะครับผมคิดว่ารอบริเวณแนวรับดีกว่าแถวๆสัก
ค่ะ
10.2 นะครับแล้วก็น่าจะไปเจอแนวต้านอีกครั้งหนึ่งแถว 10.9 ครับ
ค่ะต่อที่สายคุณนาเลยนะคะคุณนาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากสอบถามหุ้นเมกาค่ะ
ค่ะซื้อหรือยังคะ
ซื้อแล้วค่ะที่ 21.90 นะคะ
ค่ะที่ 21.90 นะคะเป็นลักษณะของการลงทุนใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จะลงทุนนะคะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวลองรอฟังคำแนะนำนะคะสำหรับตัวของเมกานะคะ
ครับตัวเมกานะครับเรายังไม่ได้เข้าไปทำข้อมูลทางพื้นฐานนะครับขออนุญาตคอมเมนต์เป็นเชิงของภาพทางเทคนิคทางด้านแนวรับแนวต้านนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้ถ้ามองตัวแนวรับนะครับผมคิดว่าบริเวณแรกที่คงต้องดูก็คงอยู่แถวๆประมาณสักแถวๆ22 บาทนะครับบริเวณนี้น่าจะเป็นแนวรับนะครับส่วนแนวต้านที่ใกล้ที่สุดเนี่ยนะครับอาจจะต้องวัดที่ไฮเดิมของเขานะครับแถวๆประมาณสัก 22.6 น่าจะอยู่ในกรอบแคบๆแถวๆบริเวณนี้นะครับผม
ค่ะดูแล้วน่าอาจจะยังแกว่งตัวในกรอบแคบๆนะคะ
ครับ น่าจะยังแกว่งในกรอบแคบเพราะว่าจริงๆราคาหุ้นเนี่ยเหมือนกับว่าก็อยู่ในช่วงแฟลตมาค่อนข้างจะนานมากพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เพราะฉะนั้นหากแต่ถ้าเกิดถือลงทุนในเชิงเทคนิคนี่ถือได้ไหมคะ
ในเชิงเทคนิคเนี่ยผมคิดว่ายังไม่เห็นจุดในการที่จะเห็นการ spark ขึ้นไปนะครับเพราะว่าเท่าที่เห็นภาพเนี่ยค่อนข้างจะ
ค่ะ
move แนวราบ
ค่ะ
สม่ำเสมอมากพอสมควรซึ่ง
ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
ในลักษณะแบบนี้ถ้าจะมีประเด็นทำให้มันขึ้นได้เนี่ยผมคิดว่าต้องมีปัจจัยบวกในเชิงพื้นฐานเนี่ย
ค่ะ
support ขึ้นมาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง earning หรืออะไรก็ตามนะครับ
ค่ะเดี๋ยวต่อที่สายคุณฤจรีขอเป็นสายสุดท้ายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทั้งสองท่านอยากเรียนถามคือซื้อแบงก์กรุงเทพไว้ที่
ค่ะ
192 บาทนะคะ แล้วก็
ค่ะ แบงก์กรุงเทพค่ะ
จะแนะนำว่าให้ขายหรือถือต่อดีคะถ้าแนะนำให้ขายนี่ไม่ทราบว่าแล้วรอบต่อไปแนวรับอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ค่ะได้ค่ะตัวแบงก์กรุงเทพ BBL ต้นทุน192 บาทนะคะตอนนี้ราคาหน้ากระดานอยู่ที่197 บาทมีกำไรแล้วนะคะ
ครับผมก็ถ้ามองตัว Fair Value ในเชิงพื้นฐานเนี่ยนะครับนักวิเคราะห์ Asia Plus เราทำไว้ที่ 220 บาทนะครับก็ถือว่าราคาเนี่ยมี upside นะครับแต่ทีนี้ถ้ามองในเชิง ปัจจัยแวดล้อมนะครับในส่วนของตัว e a r n i n g ถามว่าไตรมาส2เนี่ยมีอะไรที่เด่นไหมก็ต้องตอบว่าไม่ได้มีอะไรที่มันดูแล้วโดดเด่นมากนักนะครับแต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่ผมกังวลมากกว่าคือเรื่องของตัว
ค่ะ
มูลค่าหรือว่าถ้าดูในเชิงของตัวเทคนิคนะครับเทคนิคเนี่ยผมว่าถ้าเราเห็นลักษณะของอาการที่หลุดลงมาต่ำกว่า196เนี่ยนะครับผมว่า
ค่ะ
อาจจะอันตรายนะครับถ้าหลุดตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า ออกไปก่อนดีกว่านะครับถ้าหลุดนะฮะแต่ถ้าไม่หลุดเนี่ยถ้าจะถือต่อก็สามารถทำได้เพราะว่า
อืม
fair value เนี่ยอยู่ที่220นะครับเพราะว่าแถวบริเวณ196เนี่ยมันเป็นฐานของในอดีตแล้วก็ค่อนข้างจะเป็น top ของข้างบนเนี่ยหลายครั้งมาแล้วเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหลุดมานะครับในทางเทคนิคก็ต้องถือว่าเป็นสัญญาณที่ดูแล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับแต่ในทางพื้นฐานนะครับถ้าสมมุติมันไม่หลุดยืนอยู่ได้นะครับถือต่อเพราะว่า fair value อยู่ที่220 บาท
ค่ะสำหรับแนวรับและถ้าหากใครจะรอรับแบงก์กรุงเทพจริงๆอะค่ะ
นะครับ ก็ถ้ารับผมว่ารอ
เป็นการลงทุน
test ตรง196นี่แหละครับถ้ามันไม่หลุดนะครับจะซื้อสะสมเข้าไปก็ไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะส่วนแนวต้านด้านบนของตัวแบงก์กรุงเทพตอนนี้
นะครับ แนวต้านถ้ามองสั้นที่สุดนะครับผมคิดว่าอยู่น่าจะอยู่ใกล้ๆแถวๆ205 บาทครับใกล้ๆนี้ครับ
ค่ะ ชัดเจนนะสำหรับตัวแบงก์กรุงเทพนะสุดท้ายช่วงนี้อยากจะให้คุณเทิดศักดิ์แนะนำการปรับกลยุทธ์ทิ้งท้ายในช่วงนี้แล้วก็ขอย้ำแนวรับแนวต้านภาพใหญ่กับภาพสั้นนิดนึงค่ะ
ครับถ้ามองภาพของพอร์ตตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าหากว่ามีหุ้นอยู่ในมือและมีกำไรเนี่ยนะครับถ้าขายไปก็กลัวว่าจะเป็นการขายหมูนะครับผมมองว่าใช้ลักษณะของการตั้งจุด
ค่ะ
stop profit นะครับแล้วก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆถ้าตลาดมันยังไปได้นะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันลงมาแล้วก็แตะที่ตัว
ค่ะ
stop profit เราเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาในการที่จะขายมันทิ้งออกไปนะครับแล้วก็ถ้าเงินใหม่ที่จะเข้าไปในการ trading เนี่ยนะครับผมคิดว่าถ้าเคยเข้า100นะครับตอนนี้อาจจะเข้าแค่ 40-50 นะครับแล้วก็
ค่ะ
trading พยายามเน้นหุ้นที่ดูแล้วเนี่ยมันมีearning growth นะครับมี dividend ที่ดี
ค่ะ
support นะครับเพราะว่าถ้ามันพลาดขึ้นมาหรือว่าตลาดเนี่ยเกิดปรับฐานลงมาเนี่ยหุ้นพวกนี้นะครับยังไงมันก็สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้นะครับก็มีอยู่2ข้อในเรื่องตรงนี้นะครับส่วนเรื่องของตัวตลาดนะครับก็ต้องย้ำอีกทีว่าที่ระดับราคาตรงนี้นะครับในทางพื้นฐานต้องตอบได้ว่าเลยว่ามันแพง
ค่ะ
นะครับไอ้คำว่าอยู่ที่แพงตรงนี้เนี่ยก็แปลว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันขาดแรงพยุงนะครับซึ่งตอนต้นเราบอกไปว่ามันมีในมิติของตัว flow นะครับก็คือ fund flow นะครับแล้วก็ตัว sector ที่เข้ามาขับเคลื่อนนะครับถ้าขาด2องค์ประกอบนี้เนี่ยโอกาสปรับฐานต้องตอบว่ามีนะครับแล้วถ้าปรับฐานเนี่ยโดยที่ไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรนะเป็นการปรับตามธรรมชาติเนี่ยแนวรับควรจะอยู่มาสัก 1,520 นะครับแล้วก็แนวต้านเนี่ยคงไม่น่าเกิน
ค่ะ
1,550 ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์จากผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสนะคะคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณเทิดศักดิ์มากๆเลยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามการวิเคราะห์นะคะของคุณเทิดศักดิ์จากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสได้ในช่วงเช้าวันพฤหัสบดีแบบนี้ที่ Nation TV 10 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะคะและอีกสักประมาณ 1 ชั่วโมงข้างหน้าเราจะไปขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้ที่ YouTube Stop Loss by Thanawan Panthachot นะคะแล้วก็อย่าลืมไปคลิกไลค์แฟนเพจรายการ Stop Loss ด้วยนะคะเราก็จะมีการขึ้นคลิปวิดีโอไว้ให้ด้วยเช่นกันนะคะวันนี้หมดเวลาของภาคเช้าแล้วค่ะก็ขอให้นักลงทุนทุกท่านมีสติกับการลงทุนนะคะช่วงเช้าวันนี้ Thanawan Panthachot และคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสพร้อมทีมงานทุกคนลาไปก่อนในช่วงเช้านี้ค่ะสวัสดีค่ะ